สวัสดีครับ สวัสดี FC ทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับผม ช่องช่างทองนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเรื่องทองคำนะครับ วันนี้วันที่ 27 สิงหานะครับ ทองคำนะครับ ณ เวลานี้ เช็คล่าสุดนะครับ ทองคำแท่งนะครับ อยู่ที่ราคานะครับ ขายออกอยู่ที่บาทละ 28,750 นะครับ ราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ 28,650 บาท ราคาทองคำช่วงนี้นะครับ เรียกว่าดูมาจาก 2-3 วันที่แล้วนี้นะครับ <coughs> ราคาช่วงนี้จะนิ่งนะครับ โดยข้อมูลนะครับที่ได้ติดตามนะครับว่าช่วงนี้ราคาทองนะครับ มันจะเป็นทิศทางใดนะครับสำหรับข้อมูลที่ได้รับมานะครับ การคาดเดาของช่างทองคาดว่าราคาน่าจะนะครับ น่าจะเป็นช่วงขาลงนะครับ เนื่องด้วยจากข่าวสารต่างๆนะครับ กองทุนต่างชาติก็ดีนะครับผม เหตุการณ์ต่างๆนะครับ ช่วงนี้สังเกตได้ว่าราคาช่วงนี้มันจะนิ่งนะครับ <coughs> 2 วันก่อนนะครับ ราคาลดลงไปประมาณ 200 นะครับ วันนี้นะครับ เฉพาะวันนี้ดีดขึ้นมา 200 นะครับ เป็นข้อมูลจากต่างข่าวต่างๆนะครับ ที่คาดเดาก็คือ น่าจะลงนะครับ ช่วงนี้คงจะไม่ดีดขึ้นนะครับ เพราะว่าจุดสูงสุดนะครับ ของทองคำที่คาดการไว้ 35,000 นะครับ มันก็ขึ้นไปถึงจุดสุดยอดของมันแล้วนะครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงขาลงนะครับ การซื้อขายก็ควรจะระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ควรเช็คข่าวสารนะครับ ต่างๆนะครับ การลงทุนนะครับ ช่วงนี้เรียกว่าต้องดูกันแบบระยะสั้นๆนะครับ ถ้าระยะยาวนี้เราจะคาดการณ์ไม่ค่อยได้นะครับผม แต่สำหรับความคิดแล้วนะครับ ของช่างทองคิดว่าคงไม่ขึ้นไปกว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่าจากเศรษฐกิจต่างๆนะครับ โรคระบาดต่างๆ มันก็เริ่ม เรียกว่าถึงจุดอยู่ตัวนะครับ มีวัคซีนอะไรออกมาแล้วนะครับผม <coughs> คำแนะนำครับ ช่วงนี้ก็ควรจะเล่นในช่วงสั้นๆนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ความคิดของช่างทอง คิดว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงขาลงนะครับ ถ้าลงนะครับ มันจะลงต่อบาทนี่หลักพันนะครับ ถ้ามันจะลงนะครับ ลงแรงก็จะเป็นช่วงหลักพันเลยนะครับ ต่อบาทนะครับผม ทองคำแท่งนะครับ เป็นอะไรที่คาดเดาได้ยากนะครับ ไม่ขอฟันธงว่าจะขึ้นหรือลงนะครับ ช่วงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ขอบพระคุณและสวัสดี